สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นำเสนอต้มยำปลานิลครับท่านผู้ชม นี่ครับปลานิลนี่ฮะ อันนี้มะนาวนะครับท่านผู้ชม นะครับอันนี้ข่าตะไคร้หั่นแล้วใบมะกรูดนี่ครับหอมตำ นี่ครับ อันนี้เป็นเครื่องเคียงของเราวัตถุดิบของเราก็ท่านผู้ชม นะครับอันนี้เป็นปลานิลหนึ่งตัวตัวใหญ่ๆอันนี้เป็นใบมะกรูดมะนาวครับท่านผู้ชมต้มยำปลานิลครับท่านผู้ชมเมนูเด็ดวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะนำเมนูต้มยำปลานิลให้ท่านชมครับท่านผู้ชมครับเป็นปลานิลน้ำใสครับท่านผู้ชมครับ ผู้ชมครับตอนนี้รอน้ำเดือดอย่างเดียวท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับต้มยำปลานิลทำกันอย่างไร นะครับขั้นตอนแรก ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วครับท่านผู้ชมพอน้ำเริ่มเดือดเราก็จะเอาในส่วนของเอ่อ นะครับ เอ่อเครื่องต้มยำลงก่อนเครื่องต้มยำก็จะมีพริกตำครับท่านผู้ชมเป็นพริกตำที่เราตำเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับคือพริกตำ นี่นะครับพริกตำครับท่านผู้ชมเราจะใส่ลงไปก่อน ในขณะนี้น้ำเดือดครับท่านผู้ชม ใบมะกรูดอาจจะลงไปหน่อยเดี๋ยวใบมะกรูดตามทีหลังแต่อาจจะตกไปหน่อยท่านผู้ชมครับไม่ให้ใบมะกรูดตกครับท่านผู้ชม เอาตะไคร้ลงก่อนนี่ครับ ตามด้วยข่าอ่อนครับหั่นกันตรงนี้เลยท่านผู้ชมแบบลูกทุ่ง นี่ครับข่า ครับ ข่านี้เพิ่งจะเด็ดมาจากต้นขุดมาจากต้นกินเอง นี่ครับท่านผู้ชมครับ เราจะใส่ความอ่อนของข่าที่ต้นไปด้วยใส่ไปหน่อย ครับนี่ครับ มันจะเพิ่มความหอม ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่น้ำเดือดแล้วท่านผู้ชมครับ เราก็จะเอาในส่วนของปลานิล นะครับที่เราสับไว้อันนี้ส่วนหัว แบ่งเป็นสองครึ่งท่านผู้ชมครับใส่ลงเลยครับท่านผู้ชมอันนี้ส่วนลำตัวตรงกลาง นะครับจะมีสองชิ้นนี่ครับท่านผู้ชมครับอันนี้ส่วนหางจะชิ้นใหญ่หน่อยท่านผู้ชมครับ เราจะทิ้งเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ พอเริ่มเดือด เราก็จะใส่ในส่วนของมะเขือเปรี้ยวลงไปหน่อยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราจะตามด้วยใบมะกรูดเลยครับท่านผู้ชม ใบมะกรูดนะครับที่เราใส่ครับใส่เพื่อดับคาวครับท่านผู้ชมครับ ครับ สีสันตามด้วยพริกครับท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นพริกหยวกนะครับเม็ดใหญ่เพิ่มความเผ็ดลงไปนิดนึงนี่ครับ ใส่ลงไปเลย ก็จะได้แล้วครับท่านผู้ชมนี่ต้มยำครับท่านผู้ชม เราจะเติมน้ำลงไปนิดนึงให้ท่วมปลา ต้องให้ท่วมปลาครับท่านผู้ชม หลังจากนั้นเราจะเริ่มปรุงเติมน้ำตาลลงไปหน่อย พอประมาณไม่ต้องใส่เยอะครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมหลังจากนั้น เติมน้ำปลาเลยครับท่านผู้ชม พอเติมน้ำปลาลงไปเสร็จแล้วเราจะบีบมะนาวเพิ่มความกลมกล่อมสักนิดนึง นี่ครับใส่มะนาวลงไปเลยนี่ครับ ครับตามด้วยมะขามเปียกสักนิดนึง เราก็จะใส่ในส่วนมะขามเปียกลงไปสัก สองฝักนี่ครับมะขามเปียก ตามด้วยพริกแห้งครับใส่พริกแห้งลงไปด้วย ครับนี่ครับเราก็จะได้นะครับท่านผู้ชม ต้มยำนะครับปลานิล รสกลมกล่อมท่านผู้ชมครับ เปรี้ยวของมะนาวนะ เออ อืม เราก็จะใส่น้ำปลาลงไปสักหนึ่งตัดหวานนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับเราจะเพิ่มความหอมของมันด้วยพริกป่นสักนิดหนึ่งครับท่านผู้ชมใส่ลงไปเลย นี่ ตอนนี้ก็รอกลมกล่อมอย่างเดียวครับท่านผู้ชม นะครับต้มยำปลานิลครับท่านผู้ชม ครับเดี๋ยวพอ ในส่วนของความเปรี้ยวจะขึ้นมาครับท่านผู้ชมตอนนี้ความเปรี้ยวยังไม่ขึ้น ครับเราจะเคี่ยวสักพักหนึ่งให้ความเปรี้ยวมันขึ้นครับท่านผู้ชม ครับเมนูนี้นะครับเป็นต้มยำปลานิลน้ำใสนะครับหรือต้มแซ่บปลานิลนี่เองเราจะทำแบบต้มแซ่บครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชม เมนูง่ายๆท่านผู้ชมครับ รับรองครับอร่อยอร่อยแน่ครับท่านผู้ชม นะครับ เป็น ตามด้วยโทษทีที่โทษทีครับตามด้วยใบกะเพราที่เราเด็ดมาจากต้น เป็นต้นของเราครับแต่ใบกะเพราเพิ่มความฉุน ของตัวน้ำซุปนี่ครับ ใส่ลงไปเลยท่านผู้ชมครับ เราจะเติม ความหวานของมะม่วงลงไปหน่อยนี่ครับ นี่ครับมะมา ต้มแซ่บปลานิลท่านผู้ชมครับ เมนูนี้หากใครชมแล้วคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับต้องการให้ผมทำอาหารอะไรวันนี้เมนูต้มแซ่บปลานิลครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะเติมมะนาวนิดนึง ครับเราก็จะตามด้วยน้ำมะนาวลงไปเพิ่มความแหลม นะครับกลมกล่อมสักนิดนึงนะครับบีบลงไปเลยท่านผู้ชมครับ ครับ ลูกหนึ่งเลยครับท่านผู้ชม อืม ครับ ครับตอนนี้นะฮะของเราเสร็จแล้วตามด้วยพริกซอยครับท่านผู้ชม พริกซอยโรยหน้าครับนี่ครับ เสร็จแล้วครับท่านผู้ชมต้มยำปลานิลของเรา นะครับ แค่นี้นะครับ ก็เรียบร้อยนี่ครับ เมนูเด็ดของเราวันนี้ต้มยำปลานิลครับท่านผู้ชมครับ ครับหากใครชมคลิปนี้แล้วคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมจะมีอาหารมาทุกวันท่านผู้ชมครับเมนูนี้ต้มยำปลานิลรสแซ่บท่านผู้ชมครับ